ขึ้นเราได้เนาะ
นมตอรี่
ไปใส่ได้ไหม
อะไรนะคะ ได้ค่ะนมสตรอเบอรี่นมตอรี่
โอเค นี่หัน <laughs> จะกบห้อง เนี่ย
นี่
โอ้เสียงอบอยู่นู่นน่ะ เสียงอบอยู่นู่น ขึ้นไปค่ะ
เอา
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้โหมาส่งกันเป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ พี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ
นี่นี่
เอาขึ้นเลยดี
เอาไปนั่งข้างหลังไปนั่งข้างหลัง
ไปถึงบ้านนะ
ไปนั่งข้างหลัง
อืม
ขึ้นข้างหลังไปเลยค่ะลูกไป ข้างหลังเลยค่ะ
อันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวไปถึงบ้านเราค่อยกินเนาะเกือบแล้วค่ะเออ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 เอาเออ
นี่ยังไงคะ ไปกันแล้วนะจ๊ะ ไปบ้านหาพ่อหาแม่กันแล้วนะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่
อ้า
เดี๋ยวแม่กินไอติมขอนแต่จอดเดียวไปเลยแบ่งแบบเจียบพี่เป็นได้เลย
เออเรียนได้เลย
ไปเลี้ยวชีวิตยังไง
เอาเราอะไรเค็มหรือยัง
บอกไอ้ห้องบอกไอ้มันเอามาให้
อ่าชิบอะไรอะไร
ร้องไม่ได้หรอกเพราะว่าเอานี่แม่ไปเอาตามเดี๋ยวตามไปเอา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอาเอาให้เอาให้หนูก่อน
สวัสดีค่ะเป็นอะไร
เอาสวัสดีเดี๋ยวแม่ไปเอาไอยายไปเอาไอศครีมก่อน
ไอศเอา หนูไอลืมไอศครีมหนูยายลืมแป๊บนึงนะ
ไม่ดูดูดูไม่ได้เอา
ไม่ค่ะ ไม่ได้กลับขอนแก่นสิเขาไปอันบ้านยาค่ะ ไปออกมาซื้อของวังหมึกนอนอยู่อยู่สารคามค่ะเมื่อคืน
เออ no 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 no
ช่วงนี้ลุงวิทย์กับน้าอาร์ตไม่ได้กลับบ้านจะเป็นเดือนแล้ว
ใครอยากนี่น้องเพชรใครอยากนี่น้องเพชร
เยลลี่เดี๋ยวไปถึงบ้านค่อยกินโอเคไหมคะ
อันนี้น้องเพชร
เออเอออย่าคาย อย่าคายใครคายลุงวิทย์ตีเลย ใครคายใส่รถอาชีเลยนะอาอาชีมาตีเลยนะคะ
อาชีพไปไปทำบ้านอยู่
อาชีพไปทำงานที่ไหนคะ
อาชีพอยู่หนองเพลงนี
ไม่ร้อง่เพลงหรอกหรอกอาชีพไหมคะ
แม่มีมาเพาะ
ไม่เพราะ เพราะสิคะ เมื่อคืนอาชีพทำอะไร
หัวกัน
เออหนูหนูเห็นไหมเขานอนแล้วหนูหนูไปนอนกับเขาหนู
แค่เล่นเนาะ
นี่ไปนอนก่อนนี่จะไปเซเว่นนี่
มัม
แต่ทางนะคะ
อืม
โอ้ไม่ได้เอารถตู้มาพี่น้อง เออ เออเออเออเอากอดคอกันนะคะ เอาหอมแก้มกันด้วยค่ะ เออจ้า รักกันนะคะ เออเออเออรักกันนะคะ รักกันให้ถึงห้านาทีนะคะ
อะไร
ไอศครีมหนูไง เดี๋ยวยายไปถึงบ้านให้แม่กินด้วยนะลูก
โอ้ยไม่ได้เนี่ย
อะไรเนี่ยไหน
ไม่อยากกินเซเว่น
อ๋ออยากกินเซเว่นโอ้โหใหญ่นะลูกเซเว่นอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่หรอแล้วเรา
ไม่ได้
เราไปให้แม่กินด้วยนะ เราไปถึงนี่เราไปเรียกแม่
ไม่ได้แน่
ไหนน้องเพชรอยู่ไหนอะลูก
ไปกินเย็นดี
พ่ออยากกินเยลลี่
เยลลี่อยู่กับลุงวิทย์ไปถึงบ้านถึงจะได้กินค่ะ
ตัวนี้แม่ตันตา
เอ้า
มีน้ำแข็ง
จ้า
ไว้
เออลุงวิทย์เอาช่อนไหมทำไมลุงวิทย์
อ่ะ
ใครเอาช้อนไปคะ
นี่
ว้ายลุงวิทย์ไม่ได้ช้อน โอ้รถมา
โอ้ลุงวิทย์รถมา